สวัสดีจ้า พบกันนะคะกับช่องของเต้ยไตรยาเปิดดวงเช่นเดิมนะคะ จิตใต้สำนึกของคุณกำลังดึงดูด อะไรนะ จิตใต้สำนึกของคุณกำลังดึงดูดอะไร เข้ามาในตอนนี้นะ เรามาดูกันซิว่าจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยกำลังดึงดูดอะไรเข้ามาในตอนนี้เช่นเดิมนะคะ การอ่านไพ่ของเราเป็น Random นะ เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนหนึ่งคนใดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเออโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ซึ่งอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะ หรืออาจจะตรงเป็นบางเรื่องบางเหตุการณ์ก็ได้นะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะ อ่ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังพลังงานดีๆคลิปดีๆของช่องเรานะคะ ใครใจดีกดปุ่ม Super Thanks เนาะเป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ จิตใต้สำนึกของคุณกำลังดึงดูด สิ่งใดเข้ามาในตอนนี้ขออนุญาตเทวดาครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของเพื่อนๆทุกคนที่ตั้งจิตตั้งใจรับชมรับฟังคลิปนี้ด้วยความเชื่อและความศรัทธาถ้าคุณเชื่อให้คุณตั้งใจดูนะด้วยความเชื่ออันบริสุทธิ์และแน่วแน่แต่ถ้าคุณไม่เชื่อให้คุณปิดคลิปหรือเลื่อนผ่านคลิปนี้ไปได้เลยนะคะอ่ะเรามาดูกันสินะว่าจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยกำลังดึงดูดสิ่งใดเข้ามาในตอนนี้นะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะคะ ทำจิตให้นิ่งทำใจให้เป็นสมาธิครูบาอาจารย์เปิดมาให้แม่นยำขอให้เป็นพลังงานที่ดีพลังงานบวกความหมายที่ดีนะมาดูกันซิว่าจิตใต้สำนึกของคนที่รับชมรับฟังคลิปนี้กำลังดึงดูดสิ่งใดเข้ามาในตอนนี้ขอก่อนสิบใบนะแม่สอง สาม สี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะ เรามาลุ้นพร้อมๆกันว่าจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยกำลังดึงดูดสิ่งใดเข้ามาในตอนนี้พลังงานของคุณในตอนนี้เป็นอย่างไรตัวตนของคุณในตอนนี้ใบแรกเปิดมาสวยงามมากพระราชินีเหรียญ Queen of Pentacles นะ พลังงานของคนที่มีความมั่นคงเนี่ยมีความหนักแน่นจริงใจ นะคนที่มั่นคงโอ้พระราชินีเหรียญเนี่ยมันบ่งบอกถึงอารมณ์ของคนที่มีอารมณ์ที่มีความหนักแน่นมั่นคงเออนะเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อม นะ พลังงานราชินีเหรียญพลังงานของความมั่งคั่งความร่ำรวย พลังงานของความโชคดี แน่นอนหลายๆคนเนี่ยกำลังนึกถึงเรื่องโชคลาภเงินทองกำลังนึกถึงเรื่องเงินเงินทองทองกำลังโฟกัสเรื่องโชคลาภกำลังโฟกัสเรื่องการเงินอ่าพลังงานของคุณเนี่ยจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยมันก็แบบสั่งการไปแล้วเออว่าจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยเป็นประมาณนี้แล้วก็สั่งการมาแล้ว sense มาแล้ว guideline มาแล้วนะการบูชาพระแม่ลักษมีบางคนนะกราบไหว้บูชาพระแม่ลักษมีใช่ไหมนะอ่าพระเทวีนะพระแม่ลักษมีอ่า Queen of Pentacles ราชินีเหรียญนะพลังงานของคนที่สตรีผู้มีความเพียบพร้อมด้วยการเงินที่ร่ำรวยสมบูรณ์ด้วยความมั่งคั่งคนที่นั่งอยู่บนบัลลังก์แห่งความอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมด้วยการเงินที่มากมายก่ายกองความโชคดีทางเรื่องการเงิน ความหนักแน่นความมั่นคงอ่ะ มาดูกันต่อเลยถ้าพลังงานคุณเป็นประมาณนี้มาดูกันต่อเลยว่าจิตใต้สำนึกของคุณช่วงเนี้ยกำลังดึงดูดอะไรเข้ามาให้คุณอยู่โอ้โหห้าไม้เท้า การแข่งขัน นะไอเดียไอเดียในการทำงาน การแข่งขันในการทำงานนะ โอ้โหความเหมือนกับว่าบางคนเนี่ยกำลังต่อสู้กับอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่เห็นไหม คือการยืดการแบบยื้อแย่งแข่งขันเออเนี่ยเห็นไหมตามภาพเลยห้าไม้เท้าเนี่ยกำลังยื้อแย่งแข่งขันอะไรอยู่นี่มาดูซิว่าคุณยื้อแย่งแข่งขันอะไรแล้วจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรคุณจะชนะ อ่ะจิตใต้สำนึกของคุณบอกว่าคุณแบบ คือดึงดูดความชนะแล้วช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยระวังอารมณ์ไพ่เตือนนะช่วงนี้ระวังอารมณ์อย่าใจร้อนอย่าใจเร็วค่อยเป็นค่อยไปค่อยคิดค่อยตัดสินใจนี่ให้ควบคุมอารมณ์ให้หนักแน่นในอารมณ์เข้าไว้หนักแน่นในความคิดเข้าไว้นะพลังงานของ Knight of Swords อัศวินดาบความรวดเร็วทันใจว่องไวเนี่ย อ่ะกำลังดึงดูดอะไรเข้ามาเนาะโอ้โหสองเหรียญน่ะ คือต้องบอกเลยจิตใต้สำนึกของใครบางคนหลายๆคนเลยดึงดูดสองเหรียญเข้ามาอ่ะแล้วพลังงานเนี่ยดึงดูดความราบรื่นความรื่นไหลเรื่องการเงินเนาะหมุนเงินการหมุนเงินสภาพคล่องทางการเงินแล้วต้องบอกเลยช่วงเนี้ยอ่าห้าดาบเอ้ยห้าไม้โทษทีห้าไม้อัศวินดาบขึ้นมาเนี่ยแล้วก็สองเหรียญขึ้นมาไพ่บอกว่า ปรับอารมณ์ให้มีความสมดุลอ่านะอย่าใจร้อนอย่าอารมณ์ร้อนนะอย่าด่วนตัดสินใจหรือว่าอย่าใจเร็วอะไรประมาณนี้นะถ้ามีการต่อสู้แข่งขันอะไรเนี่ยให้ใช้ความคิดนะใช้สติใช้ปัญญาใช้สมาธินะอย่ารีบอย่าร้อนอย่าเร่งอย่ารัดอย่า อย่าผีผลามอย่าใจร้อนอะไรประมาณนี้ปรับให้มันเกิดความสมดุลเกิดขึ้นนะแล้วไพ่บอกว่า คืออารมณ์ของคุณน่ะ มันเป็นอารมณ์ที่ว่าคุณมันเป็นนักรบอยู่แล้วอะเป็นคนแบบใจร้อนเป็นคนโอ้เป็นคนแบบ ใจร้อนอะเออจะเป็นนักรบอะเป็นคนแข็งแกร่งแข็งเก่งแข็งกล้าหาญอะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกเลยว่าจิตใต้สำนึกของคุณดึงดูดอะไรคะดึงดูด ความสำเร็จดึงดูดชัยชนะดึงดูดเป้าหมายดึงดูดเส้นชัยคือบางคนน่ะรู้สึกว่า คือคุณอาจจะเป็นคนที่แบบฉันอยากจะแบบอยากจะสำเร็จเร็วๆอยากจะได้เร็วๆอยากจะให้ได้ดั่งใจเลยอะไรอย่างเนี้ยเออประมาณนั้นนะแล้วคุณก็เหมือนกับว่าพยายามแบบนู่นนี่นั่นอ่ะเออแล้วบางครั้งคุณก็พยายามควบคุมควบคุมอารมณ์ควบคุมความคิดควบคุมจิตใต้สำนึกในบางสิ่งบางอย่างอ่าเพื่อให้ให้มันมีสมาธิสติขึ้นอ่า The Chariot คุณจะทำมันได้นะคุณจะทำมันได้คุณจะสำเร็จคุณจะไปถึงเป้าหมายคุณจะ ชนะปัญหาชนะอุปสรรคคุณจะผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดีความราบรื่นจะดีนะ ความราบรื่นจะดีอ่าความราบรื่นความรื่นไหลจะสมดุลจะมีความราบรื่นจะมีความสำเร็จอ่านะใบต่อไปเป็น Queen of Swords ราชินีดาบการตัดสินใจ โอ้โหคุณดึงดูดแบบคือคุณดึงดูดความมั่นใจมาเอ้ยบางคนเนี่ยบางคนสับสนเห็นไหมบางคนในช่วงก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีความสับสนอาจจะไม่ได้แบบไม่ได้อารมณ์ร้อนไม่ได้ใจร้อนไม่ได้แบบไม่ได้อะไรแต่บางคนนะมีความสับสนเกิดขึ้นภายในสมองภายในความคิดภายในจิตใต้สำนึกที่มีความสับสนแปรปรวนเกิดขึ้นนะต่อจากนี้ต่อจากนี้นะไพ่บอกว่าจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยมันจะบอกเลยมันมันแบบมันจะกำหนดให้คุณเลยมันจะแบบ มันจะดึงดูดความมั่นใจมาให้คุณดึงดูดความสำเร็จดึงดูดความแบบกล้าคิดกล้าพูดกล้าทำกล้านู่นกล้านี่กล้าตัดสินใจกล้าอะไรมาให้คุณแล้วต้องบอกเลยว่าดึงดูดแบบคือคือจะทำให้คุณน่ะ เขาเรียกว่าไปถึงเป้าหมายแห่งความสำเร็จนั้นได้อ่านี่คือจิตใต้สำนึกของคุณที่กำลังดึงดูดสิ่งนี้เข้ามาหาคุณนะมาด้วยไพ่ห้าดาบอ่า Five of Swords เห็นไหมมาทั้งเอา Five of Wands และ Five of Swords ห้าดาบห้าไม้มานะคุณจะชนะปัญหาจะชนะอุปสรรคนะสี่ดาบโอ้ยสี่ถ้วยโทษทีสี่ถ้วยสองดาบคุณจะตัดคุณจะตัดสินใจได้ The Fool คุณจะหลุดพ้นเนี่ยคือไพ่ออกมาประมาณเนี้ย คือคุณจะชนะปัญหาจะชนะอุปสรรคจะชนะอารมณ์ของตัวเองจะชนะอะไรที่มันมารบกวนประสาทรบกวนอารมณ์รบกวนสมองของคุณได้เห็นไหมคุณจะเอาชนะสิ่งเหล่านี้ได้ในสิ่งที่ก่อนหน้านี้คุณอาจจะลังเลอาจจะไม่มั่นใจไม่กล้าคิดไม่กล้าพูดไม่กล้าทำไม่กล้าตัดสินใจนั่นนะมาตรงนี้ The Fool คุณจะเลือกได้ คุณจะคิดได้ คุณจะกล้าคิดกล้าพูดกล้าทำกล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก เห็นไหมคุณจะกล้าในสิ่งสิ่งนั้นนะไพ่ The Fool ก็คุณจะได้เริ่มต้นใหม่นะก่อนหน้านี้คุณอาจจะแบบรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งรู้สึกไม่ค่อยมีความสุขรู้สึกมันรู้สึกว่ามันน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตา รู้สึกมันท้อมันแท้ รู้สึกว่ามันไม่มี เขาเรียกว่าไม่มี energy ในการทำงานน่ะเออไม่มี energy ในการสรรสร้างสร้างสรรค์อะไรเลยอย่างเนี้ยอ่ะคุณจะได้คืนตรงนี้กลับมานะอ่า The Fool อิสรภาพ ความสุข ความบันเทิง ความสดชื่น ความสดใส เห็นไหมก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นแบบนี้อาจจะแบบโอ้อ่อนใจไม่มีชีวิตไม่มีชีวาเลยอะไรอย่างเนี้ยนะอ่าแล้วทีนี้เนี่ยจิตใต้สำนึกของคุณมันบอกว่าเนี่ยคุณจะกล้าคิดกล้าพูดกล้าตัดสินใจกล้าทำคุณจะชนะปัญหาชนะอุปสรรคชนะสงครามนะชนะสงครามประสาทชนะสงครามอะไรที่มันยุ่งยุ่งยากยุ่งเหยิงแล้วคุณจะหลุดพ้นจากสิ่งสิ่งนั้นแล้วตัวของคุณเนี่ยจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มีความสุขความสบายใจสบายกายนะคุณจะได้หลุดพ้นจากปัญหาวังวนอะไรบางสิ่งบางอย่างนะแล้วจิตใต้สำนึกคุณบอกว่า ในกรณีเช่นนี้ไพ่ The Fool คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มันมีความสุขนะจิตใต้สำนึกของคุณกำลังดึงดูดความสุขดึงดูดแบบบางคนเนี่ยจะได้แบบจะได้ไปเที่ยวได้เดินทางได้ไปในสถานที่ที่คุณอยากจะไป ได้ไปได้ทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำหรือว่าจะได้ในสิ่งที่แบบทำให้คุณรู้สึกว่ามันมีความสุขอ่านะจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยบอกมาเช่นนี้นะเรามาดูกันต่ออีกสักห้าใบสีว่าจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยกำลังดึงดูดอะไรมาให้คุณในช่วงนี้นะจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยกำลังดึงดูดอะไรมาให้คุณในช่วงนี้นะท้ายสำรับเป็นไพ่ Queen of Wands ราชินีไม้เท้าความสำเร็จ ความสำเร็จการงานตำแหน่งหน้าที่สภาวะแห่งความเป็นผู้นำการมี passion การมีไฟในการทำงานเสน่ห์แล้วก็ออร่าแล้วก็ ไอเดียในการทำงานในความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะสรรสร้างผลงานเนี่ย sense ที่ดีโอ้โหเกิดขึ้นโอ้โห Queen Queen ไม้กับอ่า King ไม้ขึ้นมาเป็นคู่กัน ดึงดูดคู่ ดึงดูดคู่ ดึงดูดคู่ดึงดูดความช่วยเหลือสิ่งที่ดีดึงดูดถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะดึงดูดผู้ชายผู้ชายคนนี้จะประสบความสำเร็จผู้ชายคนนี้ที่มีความมั่นคงในเรื่องการงานผู้ชายคนนี้เป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเกี่ยวกับธุรกิจหรือว่า กิจการในสิ่งที่ทำอยู่โอ้โห เลิศหนาการเงินสิบเหรียญราชินีไม้ราชาไม้สิบเหรียญนะพลังงานของคุณเนี่ยจิตใต้สำนึกของคุณช่วงเนี้ยดึงดูดความสำเร็จ ดึงดูดตำแหน่งหน้าที่การงานดึงดูดคู่ชีวิตใครโสดนะใครโสดจิตใต้สำนึกของคุณดึงดูดคู่ชีวิตที่อ่าเป็นคู่ที่แบบอยู่ในสายงานเดียวกันหรือเปล่าทำงานเหมือนเหมือนกันหรือเปล่าหรือร่วมงานด้วยกันหรือเปล่าหรือต้องดีลงานกันหรือเปล่าราชินีไม้ราชาไม้คู่มานะสิบเหรียญครอบครัวที่มีความสุขความมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์โอ้โหดึงดูดความโชคดีอ่ะนะจิตใต้สำนึกของคุณอา Seven of Swords Seven of Swords คุณจะได้ออกมาจากสถานการณ์แห่งความเบื่อเซ็งคุณจะได้หลุดพ้นจากอารมณ์ที่หน่อยคุณจะได้หลุดพ้นจากอารมณ์ที่อ่อนใจคุณจะได้หลุดพ้นจากอารมณ์ที่เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งแล้วแบบจะได้มีความสุขความสมบูรณ์แบบประมาณนี้ The Tower The Tower แล้วก็ตามมาด้วยหกดาบ นี่คุณจะได้ออกมาจากสถานการณ์ที่ไม่ดีได้ออกมาจากปัญหาได้ออกมาจากอะไรที่มันไม่โอเคเห็นไหมคุณจะได้ออกมาจากสิ่งสิ่งนั้น นะแล้วคุณจะได้แบบไปเจอในสิ่งที่มันแบบสมบูรณ์แบบ perfect กว่าเดิมใช่ไหมคือมันดวงมันเหมือนกับว่ามันกำลังจะคลี่คลายอะปัญหาสถานการณ์หรืออะไรที่มันไม่ดีมันจะคลี่คลายหกดาบตรงเนี้ยนะแล้วพลังงานของคุณเนี่ยจะต้องบอกเลยมันเป็นพลังงานจิตใต้สำนึกว่าเนี่ยคุณอะโฟกัสความสำเร็จโฟกัสความมั่นคงโฟกัสการงานโฟกัสการเงินโฟกัสเรื่องความอุดมสมบูรณ์แห่งศักยภาพของการเงินและชีวิตที่มีความมั่นคง เห็นไหมคือตรงเนี้ยนะพลังงานตรงเนี้ยจะเป็นแบบเหมือนแรงผลักดันให้คุณหลุดพ้นอะจากอะไรที่มันไม่ตอบโจทย์จากอะไรที่มันไม่ดีอ่านะแล้วคุณก็จะได้ไปเจอแบบกับสถานการณ์ที่มันดีกว่าเดิมคือมันจะพลิกผันนะแล้วดวงอะเออจิตใต้สำนึกของคุณนะมันบอกมาว่าเนี่ยดวงของคุณเนี่ยมันกำลังจะแบบเหมือนกับว่า ได้อะไรแบบเซอร์ไพรส์มีอะไรแบบเซอร์ไพรส์มาให้นะเออหรืออาจจะมีแฟนแบบเซอร์ไพรส์มีคู่แบบเซอร์ไพรส์นะหรือนะหรือราชินีดาบเอ้ยโทษทีราชินีไม้เท้ากับ King King ไม้เท้าตรงเนี้ยนะสิบทูอ่ะสิบเหรียญเจ็ดดาบอ่า The Tower แล้วก็ Six of Swords ตรงเนี้ยหกดาบตรงเนี้ยต้องบอกเลยว่า มันจะมีอะไรพลิกผันเกิดขึ้นไปในทางที่ดีมันจะมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นไปในทางที่ดีมันจะมีอะไรที่เหมือนกับว่า มีเบื้องหน้าเบื้องหลัง อะไรประมาณเนี้ยเจ็ดดาบคือการแบบแอบซ่อนทำหลบทำหรือว่ามีเบื้องหน้าเบื้องหลัง มีการแอบช่วยเหลือแอบ support มีการอะไรสักอย่างอะที่คุณไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นอะเออประมาณนี้ แล้วในสิ่งตรงนี้สถานการณ์ตรงเนี้ยได้มีความรู้สึกว่าเนี่ยมันคือจุดจุด peak จุดเซอร์ไพรส์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คือจิตใต้สำนึกของคุณอ่ะมันกำลังดึงดูดสิ่งเหล่านี้มา อะไรที่ไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นคุณจะรู้จะเห็น อะไรที่มันเหมือนกับว่า เขาเรียกว่ามันจะมีอะไรแบบเซอร์ไพรส์อยู่เบื้องหลังอะแล้วก็เป็นเซอร์ไพรส์ข่าวดีด้วยนะอ่านี่คือจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยที่กำลังดึงดูดสิ่งนี้เรื่องนี้มาให้คุณอยู่ในขณะนี้นะคะอ่าสุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนา เทพพรหมครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองทุกคนนะคะ ถ้าคุณเชื่อนะพิมพ์คำว่าเซอร์ไพรส์ ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้มีเรื่องเซอร์ไพรส์ดีๆเกิดขึ้น